สวัสดีครับพี่น้องครับพอกับปลาปิรันย่าชาแนลอีกแล้วครับพี่น้องเด้อเอามาพี่น้องมากินของกับบ้าวปลาครับพี่น้องไปยังกินแรงครับมากินพร้อมกันเด้อหากับของกับน้ำมาครับมาเอามือนี้บ้าวปลากับผมยังไงครับเนี่ยกินอย่างเดียวพี่น้องเนาะอ่ะ ลาบเลือดครับลาบเลือด ลาบเลือดชุ่มคมใส่ ลาบเนื้อใส่เลือดจังหน่อยเอาเจาะพี่น้องมาอ่ะก็พักได้ไรนี่ครับ บ่าวปลาลาบเองเหมือนกันซื้อเนื้อมาครับ โหระพาผักอีเลิศกะหล่ำหมักแตง หมักพริก อ่ะขอเหนียวอ่อนๆครับพี่น้องครับขาดไปเลยมา มาพี่น้องมาบ่หลายอย่างห่างกันหิวโคเลย อ่ะพี่น้องมา ใส่ยาคำมือกันนะอืม ขมบ่ เฮ็ดเองเนี่ย เอาเรือครับเรือเขาท่า อืม มาต้องซีสเกตครับพี่น้องเป๊ะนะ มามา ปิ้งไก่เรือ ปิ้งไก่เรือตะวันสวยเนาะ ลาบถ้วยเดียวพักเป็นสวน บ่สบายอยู่บ่ คือเป็นบ่อยๆเมๆบัดนึง
มันเขาบ่ทราบ
ดังบ่อย่างนี่แม่นบ่ กินนมแล้วบ่นมยังบ่
กินละ
เอาเยอะเลยครับพี่น้อง ไปจบก่อน
อืม
ให้เขามาอยู่บ่
ก็สิได้เข้ามาตั่วมาปานนี้ล่ะ
ลูกชายครับเข้าบ้านเอง
ใส่ขาใส่ขาออกยังลูก
มาพี่มา
ไปหาปะปี้ไปลูกไป
บกแดงกรอบๆครับ
ไปดิล่ะไปหาพ่อ
มาดิเหรอมามา มาเถอะ ทายพี่น้องเบิ่งนะครับหมาเนา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเร็วๆสวัสดีครับ
เมิน เมิน
นั่งลงนอนลงดีๆ
เมินกล่อง
ดีดิสวัสดีครับ
บ่เห็นฮอดตา <laughs>
อ้วนหลายครับพี่น้องนี่แต่ขน ขนวันได้ตัดอยู่ อืมมีหอดเครื่องในครับพี่น้อง ปลาขี้ริ้ว วางหัว อืม ขมดีเนาะ ขอทายอยู่ ยำเลยมั้ย ทายดิบไป อ๋อ ดึงบกพริกเข้าไปนิดเดียวลงเลยพี่น้อง น้ำมืออีกกันนะ บดตัวไปครับ เผ็ด บกพริกกับเราดิบดตัวไป เอาวะ เป็นหนึ่งในมือนี้บ่สดชื่นเลย
อ้อ บ่ได้เป็นหยัง กินข้าวบ่แซ่บซื่อซื่อหยัง
มีหยังในใจอยู่บ่
ยังไม่เคย
เป็นบ่สดชื่นเลยเหรอ
อิหยังในใจ
เรื่องหยังให้ลูกให้เต้า
ลูกดื้อ ลูกบ่ให้เล่นนำ
บ่แลงกิ้งเกียกอีกบ่ หมุนที่นอนหยุดๆกลางคืน หมาเนาลาตี หือ เงี้ยบ่มัวพื้น มันใช่ครับ มันดื้อเลยพี่น้องมันตายมันก็ต้องดื้อหรอ
ไผดื้อพ่อ
เมื่อคืนมันนอนกับผมเนาะพี่น้องเนาะนอนกับป้าป่า มันขึ้นนอนนั่งที่นอนครับ มันเนี่ยเขาอยู่นอนนั่งที่นอนเขาก็บ่ได้ จ้านกิ่งไปทำมัน เขาก็ต้องลงมานอนอยู่ข้างล่าง ปล่อยให้นอนเนี่ยมันยึดเมื่อคืนด้วยกันครับ นอนซื่อๆบ่ใครหวังครับพี่น้อง ตีสี่ตีห้าเนี่ยเขานอนแซ่บๆอยากออกห้องอีอีเพิ่นเดี๋ยวไปเป็นปลดทุกข์เพิ่น เขาก็ต้องได้ตื่นนำบัด
ถอนหายใจพร้อม เว้าพื้นส่ำนี้
คันบ่ให้นอนนำก็ฮ้องครับ ขวดประตูเรือนบึ้มบึ้มบึ้ม เดี๋ยวบ่าวป่าสิถ่ายคลิปให้เบิ่งจักมื้ออยู่เพิ่นมันพยายามเปิดประตูเรือนตัวเอง เลี้ยงมาแล้วก็รักพี่น้องเนาะ เขาเอาเขามาเลี้ยงแต่น้อยน้อยเขาก็ต้อง ดูแลเขาเขาหาอยากหากินเองบ่เป็นนะครับเนาะเขาเป็นสัตว์ เขาบ่ได้หยอก เดี๋ยวนี้นอนอยู่หลังกล้องครับ อืม เผ็ด ทำนี่พอดีกินเนาะเหลือเอาเจาะ